ครับสวัสดีครับ Wutdy เจ้าชายขายกบนะครับ ที่เราจะมา test นะครับเหยื่อนะครับคันเบ็ดที่ใช้ก็เป็นของค่ายไดว่านะครับ ส่วนตัวรอกก็เป็นไดว่าเหมือนกันนะครับ นี่เนื่องจากผมทำงานเกี่ยวกับการตกปลานะผมมีความชื่นชอบในเรื่องของการตกปลานะครับ เรียกว่ารักในการตกปลาตั้งแต่เด็กดีกว่าผมก็เลย มีการ ย้ายทำงานนะครับ ย้ายที่ทำงานเรียนจบเนี่ยผมก็เลยเลือกที่บริษัทที่เป็นไดว่านะครับ เพื่อที่จะ เอาความรู้เอาความชอบของเรามาทำ ปรับปรุงงานที่เราทำนะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ ทำ อยู่ในส่วนของด้านเทคนิคนะครับ เทคนิคตัวรอกตกปลานะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวในเรื่องของการใช้เหยื่อตกปลา วันนี้เรามารีวิวเป็ดแดงนะครับ นี่ครับเป็ดแดงนะครับเพิ่งทำนะครับ ก็เลยต้องมาเทสหน่อยครับ กับหมายสวยๆนะครับ หมายจะเป็นบ่อแหนนะ หมายจะเป็นบ่อแหนบ่อแหนหมดเลย เป็นบ่อแหนนะ น้ำตื้นนะครับ ก็นี่ผมคิดว่าน่าจะมีปลาป๊อกเยอะนะ เดี๋ยวเราต้องลองดูกันนะครับ
Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head.
ก็เป็ดแดงน้ำเป็นทางเลยครับนี่ครับ ซูมไปที่เหยื่อนะครับนี่เป็ดแดงจริงๆนะครับ ไม่มีการเอาไปเกี่ยวนะ ดูนะครับ ยกครับ เรียบร้อยครับ ดีเหลือเกินสายเด็กแว้นนะโอ้โหวันนี้เก็บมาหลายตัวแล้วนะครับ เป็ดแดงครับรออยู่เลยนะครับ ดักรอกินเลยครับ นี่ครับคาปากเลย นี่นะผมไม่มีคลิปตอน เยอะนะครับ แต่ว่ามีคลิปตอนที่มันกัดคาปากแบบนี้ครับนี่คือเป็ดแดงนะครับ โอ้หมายเด็ดของผมนะ ยกนะครับ
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.